แอดหมูตื่นสายอะมาช้า
นัดเก้าโมงครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมฮะและขณะนี้ก็อยู่กันที่บริเวณ บี ที เอส สะพานตากสินนะครับคุณผู้ชมก็ ขณะนี้ก็ร่วมกับทางกองทัพบกนะครับใน การช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการ
ดูเส้นทางดูเรื่องความปลอดภัยเดียวท่าน เขาก็จะดูทุกกิโลเมตร
เรียงกระสอบทรายฮะคุณผู้ชมก็ในขณะนี้ก็ได้เอาทรายนะฮะ ใส่ถุง นะครับเพื่อจะนำไปเรียงกันในลำดับต่อไปนะครับคุณผู้ชมฮะ
คุณวาสนาสบายดีนะไม่ได้เจอนาน นะ
ฟังลาดพร้าวนะฮะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับคุณผู้ชมครับ
เหนือก็จะ
อ่ะและนี่ก็เป็น
เริ่มมาแล้วน้ำที่ทาง
ความร่วมมือระหว่างกทมและกองทัพบกนะครับคุณผู้ชมฮะ
ตอนเหนือตอนนี้ทางเหนือก็อยู่ใน พวกน้ำหลากเนี่ยก็เป็นเรื่อง
ครับ
เรื่อง ฟื้นฟู
ครับ
นะที่ที่ที่น้ำป่านะ แต่ที่ผมรับรายงานเมื่อวานเนี่ยก็เรียนท่านผู้ว่าจากท่านแม่ทัพภาคที่สาม
ครับ
ก็จริงๆตอนนี้ทางเหนือไม่มีอะไร
ครับ
แต่น้ำเนี่ย ที่จะมากรุงเทพเนี่ยจะเป็นน้ำจากน้ำฝนช่วงภาคกลาง
อ๋อครับครับ ไม่ใช่น้ำเขื่อน
น้ำ
มาแล้วครับคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่
ครับ
กันที่บริเวณสะพาน
อ๋อครับ
เพราะภาคเหนือโดยตรงเนี่ย
ตากสินนะครับ บี ที เอส
ตอนนี้แม่น้ำปิง
สะพานตากสินครับเป็นการร่วมมือระหว่าง
แม่น้ำน่านเนี่ยแม่น้ำยมเนี่ย
กองทัพบกและกทมฮะในการ
ต่ำกว่าตลิ่ง
อ๋อครับ
เรียงกระสอบทรายและขณะนี้อยู่ในช่วงขั้นตอนของการบรรจุกระสอบทรายณบริเวณสะพานตากสิน
เมื่อวานเพิ่งแม่ทัพภาคสามเพิ่งรายงานเองว่าที่ ที่กังวลเนี่ย
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียงกระสอบทรายใน
จะเป็นน้ำจากช่วงช่วงเนี่ย
พื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆนะครับคุณผู้ชมฮะ
ช่วงภาคกลางที่ ลงมา เพราะเมื่อวานผมไปใต้มาบินมาเนี่ย
เป็นไงครับภาคใต้ครับ
เหนือกรุงเทพเนี่ย ภาคใต้เนี่ยฝนตกน้อยฮะแต่ว่า
อ๋อ
ช่วงอยุธยาเนี่ยบินอ้อมอยุธยา ฝนตกมาก
โอ้เมื่อเช้านี่ฝน
ขณะที่กรุงเทพ
ฝนมามืดเลยตอนเช้า
ฮะฮะ
ช่วงนี้มีตกหนักแบบ
ครับ
เกินแล้วเป็นช่วงๆเป็นจุดๆ
ครับ ครับ
เมื่อวานก็ได้ทางทหารเรือช่วยครับฝั่งฝั่งธนครับ
ฮะครับครับ
ดีโหช่วยทุกหน่วยเลยครับ
ก็ที่ที่บอกว่าเรามีแผนไว้แล้วคือต้องนักข่าวเนี่ยคือแบ่งแบ่งไว้แล้วตั้งนานตั้งแต่
ครับ
แผนของกลาโหมเนี่ยก็จะแบ่งพื้นที่ไว้ว่าเขตเนี้ยทหารฝั่งธนเนี่ยทหารเรือจะรับผิดชอบ
ครับ ครับ
กรุงเทพด้านเหนือเนี่ยดอนเมืองก็ทหารอากาศรับผิดชอบ
ครับ
ส่วนยี่สิบเจ็ดเขตภาคส่วนกลางเนี่ยทัพที่หนึ่ง ก็คือทบรับผิดชอบ
อ๋อครับ ครับ
ก็จะมี
ดีครับ
ก็เหมือนช่วงโควิดเหมือนกันนะช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็ใช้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 หลักการนี้
อ๋อครับ ครับ
ประสานงานคือใครดูแลพื้นที่ไหนก็เข้าไปช่วยพื้นที่
ครับ ครับดีฮะก็คุ้นเคยด้วยฮะคุ้นเคยพื้นที่ด้วย
ฮะ เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ทหารเรือก็คุ้นเคยโอ้โหหมู่บ้านอะไรก็รู้หมดเลย
ใช่ใช่ฮะ นะ
ชุมชนอะไรเงี้ยครับ
นะ
อาจจะมีอีกเรื่องคือเรื่องไอ้พวกน้ำแต่อาจจะเรื่องแก้มลิงที่อยู่ในหน่วย ก็จะช่วยพร่องบ้างก็อาจจะช่วยรับน้ำได้ก่อนช่วงที่ ฝนตกอะไรครับ เดี๋ยวอาจจะประสานไปทีครับ
แล้วก็มันก็มีมันมีนะที่ จริงๆเนี่ยอย่างแจ้งวัฒนะเนี่ยช่วงฝั่งหลักสี่นะ
ครับ ครับ
เราก็เคยคุยกันมาตั้งนานแล้ว
ครับ
แต่เดิมเนี่ยพวสิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นที่ตรงนั้นนะ
ครับ
เป็นรหนึ่งหนึ่งสองเดิมเป็นพื้นที่รับน้ำ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยพอปรับเป็นมบเจ็ดมันมีอาคารสร้างมากขึ้น
อ๋อครับ
ก็บอกว่ามันสามารถระบายไปข้างหลังได้
อ๋อครับ
ถ้าเลือกตั้งก็เปิดไฟตรงนี้ ได้ครับที่จะทำในการเรียนกระสอบทรายก็คือจะกั้นกั้นแนว ท่อระบายน้ำที่น้ำจะผุดขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยขึ้นมาตรงนี้จะมีทางคนเดินสัญจรอยู่ตลอดจาก
น้ำมาจากท่อ
บี ที เอส แล้วก็ไปขึ้นขึ้นเรือก็จะเป็นจุดสำคัญที่คนต้องใช้ตลอดครับ
แต่ก็คือพวกตามตอกใต้ซอยหรือตามเดินเนี่ยก็ฝากไว้ก็อย่าลืมว่าแต่เดิมเนี่ยเราก็จะมีวิธีของเราคือถ้าเกิดน้ำมันสูงจริงเราไม่สูงนะสะพานไม้ใช่ไหมก็ต้องไปดูว่าตอนนี้มันอยู่ไหนนะแต่ก่อนในแต่ละพื้นที่นะอย่างตามตอกตามซอยนะแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะใช้สะพานไม้กลับไปสู่รูปแบบเดิมสมัยโบราณสะพานไม้เล็กๆอ่ะ
เราต้อง ก่อสร้างหน้างานนี้
ให้คนเดินได้นะถ้าที่รถเข้าไม่ถึงนะแต่ถ้าเกิดซอยไหนเนี่ยถ้า
ครับ
น้ำสูงจริงถ้าเกิดสุดท้าย worst case สูงเนี่ยก็ก็ร้องขอรถทหารก็ไปช่วยได้
ครับได้ครับมีประสานอยู่ครับ
แต่ถ้าซอยเล็กอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยทำก็คือใช้สะพานไม้ก็อย่าลืมก็ต้องเตรียม
สถานการสร้างเร่งด่วน น้ำจะขึ้นมาท่อระบายน้ำอยู่ด้านนู้นนะ
พูดมา
ด้านนอก
มันเป็นมันเป็นเกิดอยู่แล้วนะรองรับน้ำได้สองเดือนได้
นี่ได้สองเมตรแปดสิบนะ โอ้ข้างนอกก็สูงเลยเนี่ย
ผนังผนังกั้นน้ำด้านนี้สูงสองเมตรแปดสิบนะครับ
สองเมตรแปดสิบนะ
เรามีประตูสองบานก็คือนี่คือบานนอกแล้วก็มีด้านในที่เมื่อกี้ตรงปล่องทราย
คลองสาทร
เราจะปิดประตูด้านนอกช่วงที่น้ำขึ้นเพื่อไม่ให้น้ำที่มันล้นตามร่องเขื่อนเนี่ยมันไหลกระทบไปด้านข้างทั้งหมดนะครับ
ครับ แล้วมีปั๊ม มีปั๊มสูบ
ถ้ามีปั๊มสูบออกด้วยครับ
กี่คิวเนี่ยที่
สองครับ
สองคิวเด็ก
เดี๋ยวสูบน้ำออกจากจากคลองสาทรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้ให้ พวกประตูน้ำนี่มาสำคัญเพราะวันนั้นผมไปดูที่วัดข้างวัดราชาจะมีจะมีประตูระบายน้ำอยู่ ตรงนั้นเนี่ยเขาเกณฑ์คือคือพอน้ำลงเนี่ยเขารีบปล่อยเลย
อ่าใช่ครับ
รีบปล่อยใช่ไหม
ทุกบาน
นี่สำนักระบายน้ำ
พอน้ำขึ้นเขาปิด
ใช่ครับ
ตรงนั้นเห็นเลยวันนั้นไปไปดูเมื่อสักสองอาทิตย์ก่อนผมไปดู
ครับ
ข้างวัดราชา
ทีนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องปิดและดูดออกเป็นหลักใช่ครับเพราะน้ำพวกนี้สูง
คือมันต้องใช้ในช่วงช่วงฝนตกเนี่ยครับ
อ่า
ถ้าฝนตกเนี่ยเราก็ต้องปิดเพื่อสูบพร่องน้ำออกรับน้ำด้านด้านใน ครับ
ที่เคยเคยน้ำเคยข้ามสันเขื่อนมาไหม
ไม่เคยครับตรงนี้สูงสุดอยู่ที่น่าจะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบ
วันนี้แปดสิบแปดเซนนะ
นี่ปัญหาก็คือตัวตัวนั้น
ตัวที่
ขึ้นมา
ใช่ครับก็จะติดตามพื้นแล้วก็เข้าตามร่องระบายน้ำนะครับอันนี้เป็นร่องระบายน้ำน้ำฝนที่เวลาฝนตกมาเนี่ยพื้นตรงนี้น้ำก็ต้องไหลลงมาก็ไหลลงคลอง
แล้วมันดันย้อนขึ้นได้ไหม
ย้อนได้ครับก็ตามรอยแตก ก็ถ้าต้องเป็นหลักต้องเป็นหน้าเขื่อนหน้าหน้าประตูระบายน้ำ
ไม่แต่หมายถึงว่าตรงเนี้ยที่ลงคลองใช่ไหม มีปิดมีอะไร
ก็เดี๋ยวเราจะต้องเรียงนะแต่ตอนนี้น้ำยังไม่ถึงเดี๋ยวเราจะเรียงเรียงนะครับเสร็จจากนี้แล้วเราก็เรียงต่อ
ฝั่งนู้นกันน้ำจากข้างนอกไม่ให้เข้ามาตรงทางเดิน
เอ้า
จับไม่ได้นะ
เนี่ย
อ้าวเหรอครับ
น้ำท่วมทุกปี ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดมาลุยน้ำมาตลอด
อยู่ริมแม่น้ำเลยฮะ อ๋อของสาม
ว่ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โห กี่กี่โลกี่ร้อยเมตรอะ
เนี่ยก็สามสี่ร้อยเมตรเนี่ยเกาะเกาะไอเรือเกลือ
อ๋อ
ไปแล้วก็ล่องคอลอยคอกลับมาขึ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือผมกับน้ำผมจะเฉยๆหน่อย
บ้านยังอยู่ไหมตอนนี้
ไม่ไม่ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วเพราะแม่แม่เขาก็เบื่อน้ำท่วมมาย้ายไปอยู่ที่สูงสูง
แต่ตอนนี้ก็เจริญแล้วของสาร
กลายเป็น
เอาละครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรากำลังอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาณบริเวณท่าเรือสะพานตากสินนะครับ
เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส ด้วย
อาวิษณุสวัสดีครับ
นี่เรือไฟฟ้าเหรอเนี่ย วิ่งอย่างไรไปไหนเนี่ย
ตลาดต้องไปดูนู้น
อ๋อที่จากคอนโดใช่ไหม
เป็น ก่อสร้าง มาก ของคนไทยนะ
อ๋อ
เขามีสามสิบกว่าลำนะ
เอาเหรอครับ
นะของคนไทยคือน่าจะรู้จักนะคุณ
อ๋อดีเลยครับ
นะเนี่ยเขา
เอาเลยครับพี่เอาเลยพี่
คือมันเป็นเรือเก่าอะเรือน้ำมัน เป็นเรือเหล็กนะที่มันไม่ทันสมัยนะ นะแต่ที่เคยคุยกับคุณวาสนานะตอนปรับปรุงคลองลาดพร้าวรุ่นใหม่ ว่าจริงๆคลองลาดพร้าวนะมีเรือโดยสารนะไฟฟ้าเพราะมันไปถึงตลาดยิ่งเจริญ
อ่ากำลังดูอยู่ครับ ใช่
ใช่ไหม
มันตัดผลโยธินด้วย
คุณไปตลาดยิ่งเจริญทะลุมาคลองแสนแสบตรงพระรามเก้า นะตรงนั้นนะมันจะช่วยลดการจราจรได้เยอะ
ตัดรถไฟฟ้าหลายเส้นเลย
เอาละคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานครและกองทัพบกนะฮะในการ ร่วมกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ในขณะนี้เราอยู่ในกันที่สถานีบรรจุกระสอบทรายนะครับ บริเวณสถานี บี ที เอส สะพานตากสินนะฮะลานกว้างนะฮะ
นั่นผบอยู่ที่ของสารตั้งแต่เด็กเลยครับเรียนที่นั่นเลยฮะ
นะผมเกิดที่นั่นเรียนทำ
อ๋อ
ธนบุรี
ครับ
บ้านผมอยู่ ตรงวัดทองธรรมชาตินะ
อ๋อครับ
ข้ามเรือมาก็สำเพ็ง
อ่า
มาเดินสำเพ็งมาแถวบ้าน
คุณแถวนี้นะ ว่ายน้ำเป็นเหรอ
นะก็สมัยก่อนก็ ว่ายน้ำพ่อก็จับโยนเลย
อ่า
พอขวบป่าสองขวบจับโยนเลย
ตัวจมเลย
ให้สำนักสำนัก
นะไม่รู้จัก
น้ำเล่น ให้ตะกายช่วยชีวิตตัวเอง
อ๋อ
นี่คือสมัยก่อน นะ
สมัยนี้โหเด็กแค่ว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นอ่ะไม่มีที่ให้ว่าย
ผมว่าว่าสำคัญนะสิ่งพวกนี้
ครับ
กีฬานะ
ครับ
ตามชุมชนต้องว่ายน้ำเลย
การกีฬา
โดยเฉพาะถ้าต้องอยู่กับน้ำ
ปัจจุบันหาที่ในคลองก็ว่ายไม่ได้แล้ว
เราปิดเทอมทหารเองในหน่วยทหารเองเราก็พยายาม คุมการฝึกลูกหลานให้ว่ายน้ำเป็น
อ๋อครับ
เพื่อได้ช่วยชีวิตตัวเองได้แม้แต่พลทหารเนี่ยที่ช่วยน้ำท่วม ผมก็บอกว่าต้องเช็คนะว่าใครว่ายน้ำเป็นไม่เป็น
เออใช่ใช่
เพราะเราเคยเกิดเหตุการณ์ที่พลทหารจมน้ำเสียชีวิต
เออเหรอ
มีทางภาคเหนือ
อ๋อ
ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญมาก
ระวังหลังครับ
ครับ
คือเราไม่รู้เขาไม่บอก
อืม
ตอนนี้พอคนที่จะออกมาช่วยน้ำ น้ำ
ครับ
ช่วยน้ำท่วมเนี่ยเรา
ต้องพร้อม
เอาละครับคุณผู้ชมฮะก็ขณะนี้เรา ก็ย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะก็อยู่
ดีเลย
กับกองทัพบกนะครับ
ได้รับความร่วมมือทุกภาคส่วนมากๆก็ดีครับ
ก็อยู่ในสถานีบรรจุกระสอบทรายเพื่อเตรียมความพร้อมไป ปิดกั้นทางน้ำในบางจุดนะครับ ซึ่งเป็นทางน้ำที่ อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในอนาคตก็ วันนี้ต้องขอขอบคุณฮะทุกความร่วมมือ กับกทมนะครับผมคุณผู้ชมครับ ได้ครับ
ที่บ้านห้าพากันเป็นผู้ว่าผมแล้วก็ได้เห็นหน้าเห็นมันแน่
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ตรงตรง
ละเอียดอ่อน
ใจความเข้าใจอะแต่ให้ฝาก
เพราะว่าน้ำมันไม่ดีมาก ต้องแตก
เราก็ ตอนนั้นก็อธิบายเขาก็ลงอธิบาย คอนโดเนี่ยขึ้นเนี่ย เนี่ยเขาเนี่ย มีกฎหมายรู้เนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าน้ำเมื่อไหร่ แล้ว
กินก็ยังไม่ได้เลย
เข้ากับคนงาน
อยู่ยาวเลย อยู่ใกล้แหล่งงานไม่ต้องเดินทาง
ไปเลยพี่ไปเลย พี่ระวังหลังหลัง
ย้ายเขาย้ายเขาออกไป
ทำงานเรียนหนังสือแบ่งงาน
ไปครับ ไปเลยพี่
ดีมากเลยครับ ครับครับ ตามไม่ตามไปแล้วนะ
ก็วันนี้พี่พี่สื่อก็มีความสามัคคีกันดีฮะน่ารักมากเลยนะครับในวันนี้ โอ้โห สุดยอดเลยฮะพี่พี่สื่อ โอ้ดีฮะวันนี้มีความเป็นระเบียบของพี่พี่น้องสื่อ น่ารักฮะ ก็ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณสถานีบรรจุกระสอบทรายนะฮะ บริเวณลานกว้าง บี ที เอส พันทักษิณนะครับ เอาเลยครับ เอาเลย
ขอบคุณท่านผบทบด้วยมานะ
อ่ะ ผบทบมาเองเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อะไรก็นะครับ ที่บอกนะ
ยินดีครับครับ
สวัสดีครับ
ลูกลูกหลานหลานนะทหารก็ลูกหลานหลานนะนะเนี่ยเขามาช่วยพวกนี้นะมาช่วยแม่ช่วย
ได้ครับดีครับครับ
อ่ะ
เพื่อให้ประชาชนใจนะก็มาช่วยสนับสนุนนะทางกทมนะ เพราะว่าบางทีกทมเนี่ยต้องยอมรับว่างานหนักมากแล้วโดยเฉพาะในสถานการณ์อย่างนี้นะ คน มีกำลัง จะเห็นว่าคนกทมเจ้าที่เองก็มีอาวุโสนะเพราะฉะนั้นงานหนักๆพวกนี้ทหารเองเนี่ยก็พร้อมเพราะเขาก็คือลูกหลานนะลูกหลานคนหนุ่มนะแล้วเขาก็อยากมาช่วยนะทหารยอมผมเรียนนะผู้ว่าไปว่าทหารเนี่ย นะพวกทหารน้องๆทหารเนี่ยเขาอยากออกมาช่วยช่วยทำงานนะเขาเต็มใจแล้วเขาก็นะก็มาเนี่ยมามาอยู่กับผู้ใหญ่ใช่ไหม ก็เหมือนกับมาช่วยพ่อแม่พี่น้องตัวเองนะเป็นญาติคือเราคือคนไทยเราคือญาติพี่น้องกันเราคือ
ท่านคะวันนี้มีในส่วนในการแลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนไหนกันบ้างไหมคะพื้นที่เฝ้าระวังหรือว่าดูแลปัญหาน้ำ
ก็ก็แต่แล้วแต่ทางกทมว่าตรงไหนมีพื้นที่เด็กก็เราก็จะพร้อมทำหมดนะตรงไหนที่เราดำเนินการได้เต็มขีดความสามารถนะที่จะช่วยได้ คือไม่ใช่เฉพาะทหารบกนะเราก็ที่เรียนไปแล้วว่ามีเรามีพื้นที่ที่แบ่งที่จะสนับสนุน กรุงเทพมหานครอยู่แล้วเงี้ยตามเขตตามเบอร์ฝั่งธนก็จะทหารเรือเป็นหลัก กรุงเทพภาคตอนเหนือดอนเมืองก็จะเป็นทหารอากาศ ส่วนกลางเนี่ยก็จะเป็นของกองทัพบกนะซึ่งมีทั้งทัพภาคหนึ่งนปออะไรหลายๆอย่างหลายหน่วยของกองทัพบกนะที่จะช่วยได้เราก็จะช่วย มีทุกเขตมีประสานกันอยู่แล้วนะที่ที่ แล้วก็ต้องทำงานหลายๆงานงานทั้ง งานขุดลอกนะงานสกัดกั้นงานเตรียมการงานป้องกันงานอะไร
ครับ งานมวลชนชุมชนด้วยฮะครับ
นะแล้วถ้าสุดท้ายสุดท้ายก็อาจจะ ตรงไหนที่ ได้รับผลกระทบแล้วก็ต้องไปฟื้นฟูก็จะช่วยกันนะเหมือนภาคเหนือ
คือหน่วยปฏิบัติได้มีการประสานงานกันมาตลอดนะแล้วก็มีผลงานที่เป็นรูปธรรมหลายจุดท่านเองยังรู้จักเจ้าที่เราเลย แต่ว่าทำงานกันมาต่อเนื่องนะตั้งแต่คลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรครับก็เราก็อุ่นใจครับที่มีหลายหน่วยงานมาช่วยเพื่อดูแลประชาชนจุดนี้เป็นจุดอ่อนเพราะว่าต้องเลงกระสอบเพิ่มวันนี้จะบรรจุประมาณสองหมื่นใบซึ่งเจ้าที่เราก็มีแต่พนักงานกวาดซึ่งต้องกวาดตั้งแต่ตีห้าแล้วพอได้พี่ๆทหารมาช่วยก็ทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นครับ ขอบพระคุณท่านผอครับ มันก็มีอีกหลายมิตินะเช่นอาจจะเป็นเรื่องเก็บขยะหน้าจุดระบายน้ำเรื่องขุดขุดลอกคูคลองซึ่งได้มีการประสานอยู่กันเรื่องการหาจุดแก้มลิงหน่วงน้ำอะไรเงี้ยครับต้องในหลายมิติแล้วจริงแล้วทหารก็ทำมาหลายเรื่องฮะเรื่องแต่จากการดูแลชุมชนริมคลองด้วยซึ่งของลาดพร้าวเนี่ยทหารก็เป็นคนนำ ที่แล้วกทมก็ช่วยกันในการแก้ปัญหาชุมชนริมคลองแล้วก็มาถึงคลองเปรมประชากรซึ่งนี่เป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวเลยเพราะแก้ปัญหาเรื่องลุกล้ำคลองทำให้น้ำสามารถไหลผ่านได้ดีขึ้น อันนี้เป็นมิติที่ทหารทำมาต่อเนื่องครับ ครับขอบคุณนะครับท่านขอบคุณนะครับทุกคน
เอาละก็วันนี้ได้รับความร่วมมือจากกองทัพบกผบทบมาเองนะฮะคุณผู้ชมครับก็ นี่ฮะเป็นการความร่วมมือระหว่างองค์กรที่ เห็นอนาคตฮะ
ไปเลยครับ ขึ้นรถเลย ไปแล้ว ผมไม่ได้ไปนะ หัวหน้าครับ ลงตรงครับ สู้ลงครับ โอเคเรียบร้อยขอบคุณมาก พี่แดงตรงอื่นเรียบร้อยไหม อ่ะให้รถไปก่อนให้รถไปก่อน เรียบร้อยดี
อ่าฮะและนี่คือภาพบรรยากาศการบรรจุกระสอบทรายนะฮะคุณผู้ชม
สองสองถ้วยเอง นี่พนักงานกวาดเราก็ต้องกวาดแล้วมาใส่
อันนี้
อาจารย์คะ อาจารย์คะจะถามนิดนึงว่าจุดนี้จะมีเจ้าหน้าที่เอ่อมากน้อยแค่ไหนของกทม
ห้าสิบห้าสิบประมาณร้อยหนึ่งมีชชสิบคนมีประชาชนอีกยี่สิบคนนะ ครับ
ส่วนระยะระยะทางของคันกั้นน้ำตรงนี้ที่
ประมาณสองหมื่นตรงนี้ตรงนี้เป็นจุดบรรจุนะแล้วเดี๋ยวเอาเอาถุงเนี่ยไปไปไป ประจำจุดต่างๆเออก็จะมีจุดฟันหลอแถวสะพานปลาผมว่าเลยไปหน่อยมั้งเออครับ ก็ดีผมว่าค่อยๆช่วยกันเมื่อวานทหารเรือนี่ทหารบก แล้วจริงแล้วก็มีขอความร่วมมือไปหลายเรื่องต่อเรื่องขุดลอกคลองเรื่องกำจัดผักตบอะไรเงี้ยดูแลขยะเดี๋ยวท่านผบได้ไปที่พระรามเก้าที่เป็นจุดเก็บขยะแต่เราคงไม่ได้ตามท่านไป ครับแต่ท่านก็ดีคือท่านรู้จักเจ้าที่เราหมดเลยแสดงว่าท่านเองก็คุ้นเคยการทำงานร่วมกันอยู่แล้วชัดเจน เพราะว่าท่านก็ถึงเรียกเจ้าที่เราถูกเลยที่วาสนาที่เป็นรองผอสำนักระบายน้ำนะนะแสดงว่าเคยทำงานตั้งแต่คลองลาดพร้าวที่ประชาชนที่ลุกล้ำแล้วก็ทหารกรมแล้วก็ หลายหน่วยงานอ่ะก็ไปร่วมกันเอาประชาชนขึ้นทำบ้านมั่นคง ก็เป็นการแก้ปัญหาคูคลองในระยะยาวทำให้น้ำไหลดีขึ้นอย่างเงี้ยครับนี่แล้วก็มีความร่วมมือกันมานานแล้วครับก็ต้องขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะที่ร่วมมือกัน
จุดนี้จะบรรจุกระสอบทรายได้ประมาณกี่ลังคะ
ตรงนี้เราจะกองสองหมื่นใบใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ห้าสิบคิวประมาณสองหมื่นใบแต่ว่าทั้งหมดตอนนี้เราเรียงไปล้าน
ล้านหก
ล้านหกแสนเนอะ ไม่ใช่น้อยนะเพราะจริงแล้วที่ ตรงจุดฟันหลอ
หนุนหนุนแสนแปด แล้วก็ในห้าสิบเจ็ดล้านหก
คือ มีจุดซึ่งเหมือนกับว่ามันความสูงไม่พอก็ต้องหนุนขึ้นหรือจุดฟันหลออะไรเงี้ยปัจจุบันเรามีเจ็ดสิบหกจุดใช่ไหม
ใช่ครับ
จุดที่เป็นจุดฟันหลอก็จะมีเปลี่ยนเป็นถาวรสิบสามจุด ก็ค่อยๆซ่อมไปอันไหนถ้าไม่ได้ก็เตรียมกระสอบทรายไว้ รู้รู้อ่ะ โอเค เรียบร้อยดีนะครับ วันนี้ประชุมวันนี้ประชุมหลายอันเลย เดี๋ยวมีประชุมที่หน่วยอันนี้มีประชุมเรื่องอ่าสำนักงาน ไอ้จัดการประชุมอ่ะทีเฟปอ่ะจะมาคุยเรื่องหารือเพราะว่าเราอยากผลักดันให้กรุงเทพเป็นไม้เป็นเมืองแห่งการ เอ่อประชุมอะไรเงี้ยซึ่งต่อไปเราจะมีพื้นที่ศูนย์ประชุมใหม่ขึ้นมา แล้วก็มี ต้อนรับการเปิดเมืองมีการประชุมเอเปกนะแล้วนี้เราอยากจะให้กรุงเทพเป็นเป็นมหานครแห่งการประชุมการท่องเที่ยว ก็เดี๋ยวไปหารือกับทางทีเฟปว่า ว่าเขามีแนวคิดยังไงท่าน เอ็ม ดี ก็จะมาหารือกันแล้วก็จะมี องค์กรชุมชน จะมาร่วมจะมาหารือต่อไปแล้วก็ช่วงบ่ายก็น่าจะไปที่ของความสัมพันธ์ระหว่างทางซาอุดิอาระเบียเขามาจัดงานนิทรรศการก็คงไปเยี่ยมเขาหน่อยว่ากรุงเทพมหานครจะร่วมมือกับทางต่างประเทศได้อย่างไรบ้าง และมิติของกทมเองคงไม่ใช่มีมิติแค่เรื่องน้ำท่วมหรอกมิติเรื่องการสร้างเศรษฐกิจด้วย ว่าอนาคตจะสร้างเศรษฐกิจได้ยังไงเราจะต้องการเป็นศูนย์กลางของอะไรในอนาคต ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องวางแผนคู่กันไป
อาจารย์คะแอบถามนิดนึงว่าเมื่อเช้าคุยพูดคุยอะไรกับผบทบบ้าง
เอาไม่มีอะไรเลยครับท่านก็บอกท่านอยู่คลองสานตรงนี้เด็กเป็นเด็กคลองสานแล้วก็เติบแล้วก็กระโดดน้ำว่ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแข็งแรงมาก แล้วเกาะเรือเที่ยวอะไรเงี้ยก็ท่านก็เป็นเหมือนกับวิถีชีวิตชาวบ้านปกติทั่วไปเลยเออก็ดีครับท่านก็เหมือนกันท่านเลยเข้าใจชีวิต ชาวบ้านทั่วไปนะเพราะท่านก็เกิดตรงสายคลองสาน ซึ่งก็เป็นจุดที่น้ำท่วมบ่อย ครับ
เอ่อมีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ไหมไหมคะว่าจะมีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ทหารมาสนับสนุนภารกิจ
อ๋อไม่หรอกผมว่าจริงแล้วเป็นฝ่ายปฏิบัติเขาคุยตลอดอยู่แล้วถ้าฝ่ายปฏิบัติเราคุ้นเคยกันตลอดอยู่แล้วจริงแล้วทำมาทำกันมานานครับ ทีแล้วเวลานี้เขามาให้กำลังใจ คนปฏิบัติงานมากกว่าส่วนเรื่องการประสานงานว่าในพื้นที่ประสานงานตลอดต้องการความช่วยเหลืออะไรเนี่ยมีการคุยกันมาพอสมควรแล้วครับ นะโอเค
อาจารย์เมื่อวานหลังจากที่อาจารย์ตอบเรื่องของคุณศรีสุวรรณที่บอกว่าขอบคุณที่ที่เปิดประเด็นเรื่องนี้ทัวร์กลับไปลงคุณศรีสุวรรณอีกรอบนี้
อะไรนะ
เหมือนเมื่อวานที่อาจารย์ตอบเรื่องของคุณศรีสุวรรณแล้วก็ทัวร์กลับไปลงคุณศรี
โอ้ยอย่าไปนั่นเลยผมว่าแค่นี้กันนะก็เออ ไม่เป็นไรกันนะผมไม่ไม่ไม่รู้นะก็คงหยุดแค่นี้แหละผมว่าก็อย่างที่บอกเราก็ตอบไปแล้ว แล้วก็ทำงานดีกว่า โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกคน
วันนี้เรามาลงพื้นที่
จ้า
ยังไงบ้างคะหนูขอสั้นๆ
วันนี้ก็คือท่านผบกรุณามาให้กำลังใจหน่วยงานซึ่งทหารบกส่งคนมาห้าสิบคนทบห้าสิบตำรวจทั้งหมดสิบแล้วมีประชาชนเนี่ยมาช่วยเป็นจิตอาสาร่วมกันแจก
เอาละคุณผู้ชมและนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะของความร่วมมือระหว่างองค์กร กองทัพบกและก็กรุงเทพมหานคร ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะในการช่วยเหลือประชาชน ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งเสื้อ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามีคนอยากจะให้เดินไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ ญาติครับ อ้าว
ให้ผมขอถ่ายรูปด้วยเลยครับ
เป็นไงฮะ
เอฟ ซี
เหนื่อยไหมมากี่โมงครับเนี่ย
มาแปดโมงแล้วครับ
มาตั้งแต่แปดโมง
ครับผม
อ่ะโอเค
บอกกูเลย
ก็เรียกดู
แอดมิน
ครับ
โอ้ หนึ่งสองสาม
โอ้โห
เอา เอฟ ซี ไม่รู้เหรอ
ครับ
ได้ยินแต่เสียงวันนี้ได้เห็นตัวแล้ว
ใช่นั่น นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมสำหรับ การบรรจุอ๋อมีแถวของเขานะเราอย่าไปขวาง
สองร้อยมั้งเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะ
ขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกับท่านหน่อย
ครับผม
น้ำท่วมไหมสน สนอยู่ไหน
ครับผม ครับเทพพิเศษครับ
อ๋อ ลงที่ บี ที เอส ไหลเลยดิ
ครับผม ใกล้ๆกันเลยครับ
ขอบคุณครับท่าน น้ำไม่ท่วมไหมสน ขอบคุณนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ชัชชาติจะเข้า
สวัสดีครับพวกเรา
ไปทำภารกิจต่อไปนะฮะคุณผู้ชมฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในช่วงบ่ายนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ